สวัสดีครับคุณผู้ชม พบกับผมทุกวันอังคารและวันพุธ ช่วง สองทุ่มครึ่ง เนี่ยนะครับถึง สามทุ่มยี่สิบ เหลือเชื่อจริงครับ คู่นี้อุตส่าห์นึกว่าจะมา เร็วกว่า มานั่งรอที่นี่นะฮะ โอ้ตรงทางโค้งที่เข้ามา ตรงลาดพร้าวตรงที่หน้าห้องส่งนี่นะ45 นาที ไม่ขับเคลื่อนเลย คุณผู้ชมรู้สึกไงฮะอยู่กรุงเทพเนี่ยวันนี้ไม่ต้องมีหัวข้อแล้วฮะ แล้วก็ไม่มีพักนะฮะ ยังไงก็โทรเข้ามาพูดคุยนะฮะ วันนี้ไม่มีหัวข้ออะไรอยากให้โทรเข้ามาพูดคุย ที่ 029349258 ถึง 9 เลยนะฮะ 029349258 ถึง 9 ก็เรียนย้ำอีกครั้งนะครับคุณผู้ชม บ่อยจริงๆครับไม่รู้เกิดอะไรขึ้นชอบโทรเข้ามามือถือผม แล้วปรึกษาทางโทรศัพท์บอกว่ามาปรึกษาทางโทรทัศน์อุตส่าห์มาที่นี่แล้ว รถก็ติด งานก็ยุ่งนะฮะ ก็ถือว่า อย่างน้อยก็มีโอกาสได้ช่วยสังคมโดยเฉพาะคุณผู้ชมที่อยู่ต่างจังหวัด จะมาหาผมที่คลินิกที่โรงพยาบาลก็ไม่ได้นะฮะไม่ใช่ไม่ได้ มันลำบากอะนะครับ ทั้งต้องเสียเงินทั้งเสีย เวลาเสีย ความรู้สึกรถติดอีกนะ ก็โทรเข้ามาได้เลยนะฮะณวินาทีนี้ 029349258 ถึง 9 หรือคุณผู้ชมที่เข้าโครงการสะกดจิตเมื่อวันอาทิตย์ที่แล้ว อยากจะมาถามอะไรก็ถามตรงนี้เลยนะฮะ อย่าเลยครับอย่าโทรเข้ามือถือนะแล้วก็คุย จะถามหมอถามนิดนึงถามนิดนึง เรื่องสอบจิตไม่มีถามนิดนึงครับหมอ ต้องฟัง ความเป็นมาความเป็นไปเนี่ย ไม่ใช่อยู่ๆตอบมาถามไปเงี้ย เพราะฉะนั้นถ้าโทรเข้ามาเนิ่นๆจะได้ตอบยาวๆหน่อย นะครับ วันนี้ก็ ตั้งหัวข้ออ่ะมีสายโทรเข้ามา ดีจังไม่เหงาฮะเชิญเลยครับ
ค่ะ
เชิญครับ
ค่ะ
ครับผม
ก็อยากถามเกี่ยวกับกรดไหลย้อนนะคะ
อ่าฮะทำไมเลยฮะ ถามว่าไงครับ
มีอาการแบบมันจะมีโอกาสหายขาดไหมคะ
ใน ปิดดีเสียงโทรทัศน์หน่อยนะฮะ ใครเป็นเอ่ย ดีเสียงอย่างครับ ฮัลโหล
ค่ะ
ใครเป็นเอ่ย
จะอยากถามว่าจะมีโอกาสไปหายขาดไหมคะ
เดี๋ยวใครเป็นนะฮะ
เจ้าตัวนะคะเป็นเองค่ะ
ตัวคุณอายุเท่าไหร่ครับ
อายุ60ค่ะ
60เป็นมากี่ปีแล้ว
เป็นได้ประมาณปีหนึ่งค่ะ
ปีหนึ่ง จริงๆอายุ60ไม่น่าเป็นเลยนะ หายขาดแน่นอนนะฮะเดี๋ยวดีเสียงโทรทัศน์อย่างครับ
ค่ะ
น่าเสียงมันก้องอยู่ ฟังทางโทรศัพท์เนี่ยนะฮะ
ค่ะ
กรดไหลย้อนจำไว้นะฮะมันเป็นพฤติกรรมหรือเป็นนิสัยที่ไม่เหมาะสม
ค่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าไปหาหมอหมอจะให้กินยาแก้กรดเนี่ยมันก็คือประคองแค่นั้นเองฮะ
ใช่ค่ะ ค่ะแล้วมัน
ไม่มีวันหาย
ตีขึ้นแล้วมันมีเสมหะเยอะนะอาจารย์
มันมีกรดไหลย้อนมีตั้งแต่ไอบ่อย แสบระคายคอ มีเสมหะออกทั้งปากออกทั้งจมูกนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
บางทีนอนเนี่ยออกมาทั้ง ตอนเช้าเนี่ยขี้มูกออกมาเยอะอะไรเงี้ยมันกรด มันออกมาเป็นเสมหะเอยหรือขี้มูกนะฮะ
มันไม่มีค่ะไม่มีน้ำมูกแต่ก่อนนะฮะมีน้ำมูกแต่ออกกำลังกายประจำนะคะเป็น20
บางคนก็ปวดหัวใจ
ปีแล้วมัน ก็ดีขึ้นเกี่ยวกับ น้ำมูกไม่มีแต่มันจะมีเสมหะอยู่ในคอนะ
ฮะมันจะไม่จำเป็นต้องเป็นทุกอาการนะแต่จะมีอาการเหล่านี้แต่ถ้ามีอาการเยอะแปลว่าไม่ดีเลย นะเช่น ก็มีปวด ใจหัวใจมันแบบร้อนนะฮะ
ค่ะ
หัวใจร้อนที่ว่า heartburn
มันแน่นค่ะมันแน่น
หน้าอก นะนั่นหน้าอกแล้วก็หน้าอกร้อนนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ทำให้รู้สึกว่า มันควบคุมตัวไม่ได้นะฮะเจ็บคอไอบ่อยบางคนไม่รู้ว่าตัวไปกรดไหลย้อนคิดว่าเป็นหวัดเนี่ย
ค่ะ
ไอต่อละนะฮะกินยาเป็นเดือน
ใช่แต่นี่มีเสมหะนะมันเป็นหลายปีแล้วอาจารย์ทีแรกก็ไม่รู้นึกว่าเราแพ้อากาศนะคะ
ฮะส่วนใหญ่จะเริ่มต้นจากมีเสมหะ
โอ้ค่ะ
จำง่ายๆคือตื่นเช้ามาหรือถ้าไม่ตื่นเช้านะฮะกลางวันหรือช่วงธรรมดาเนี่ยยิ่งมีเสมหะเนี่ยเรียกว่าต้องคอย
ค่ะ
เขาว่าขาดเสมหะออกมาเนี่ย มันขับเสมหะออกมาเนี่ย ก็คือแปลว่า มันคือดีละ ร่างกายมันพยายามเอาไอ้กรดออกนะฮะแต่มันออกไม่ได้มันก็ต้องออกมาเป็นเสมหะบ้างออกมาเป็นไอ
ค่ะ
เนี่ยมันติดยงคอออกมาเป็นขี้มูกนะฮะเดี๋ยวพอตื่นเช้ามาเนี่ยไอ้สมองส่วนสัญชาตญาณมันจะรักษา มันก็มาค้างอยู่ตรงเป็นเสมหะบ้างเป็น ขี้มูกบ้างนะฮะ
ค่ะ
หรือไอบ้างอะไรเงี้ยบางคนที่เป็นหนักเนี่ยคือนอนไม่หลับเลยไอต่อละนะฮะพร้อมแสบระคายคอ
จะดีดีจะไม่ไอค่ะมีแต่เสมหะกินยาขับเสมหะประจำมันจะอันตรายเลยไหมคะ
บางคนปวดหัวใจ ฮะ ไปกินพวกนี้ผิดหลักฮะ
ค่ะ
คือ อย่างเงี้ยบางคนไอบ่อยเนี่ยไปกินยาแก้ไอต่ออะไรไม่มีประโยชน์ฮะต้องแก้ที่กลางเหตุคือกรดไหลย้อนต้นเหตุคือพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมเดี๋ยวเรียนให้ทราบนะเพราะฉะนั้น
ค่ะ
อันหนึ่งที่ช่วยจริงๆแล้วในเมืองไทยดีมากนะ ไม่รู้กินยาไทยแผนเก่าป่ะที่ว่าพวกขมิ้น มันเย็นฮะมันกินคือไอ้กรดเนี่ยมันร้อนมากทำให้กระเพาะมันร้อนได้นะฮะ
ค่ะ
ขมิ้นเมื่อก่อนโบราณเนี่ยให้กินขมิ้น นะฮะ
ค่ะ
ที่อินเดียเป็นกรดไหลย้อนเยอะมากแล้วเขากินขมิ้นของอินเดียแต่จริงๆแล้วของไทยอาจจะดีกว่าด้วยซ้ำนะฮะแต่มาจากพื้นฐานของอินเดีย ถ้าวันนี้ไม่ได้โฆษณาให้เขานะฮะขมิ้น ที่ของยี่ห้ออะไรอภัยภูเบศร อันนั้นดีมากเลย ลองกินดูนะฮะแต่ว่า
เนี่ย
จะไม่มีโอกาสหายถ้าไม่ปรับพฤติกรรมตัวเอง
โอ้
นะฮะ
ค่ะ
พฤติกรรมมีอยู่7อย่างนี้ฮะ1เครียด
ค่ะ
อันนี้คือสาเหตุใหญ่เลย เครียดมีแบ่งมา3สาเหตุนะครับคือ1คิดมาก คิดวิตกกังวลคิดอะไรไม่รู้คิดฟุ้งซ่านเนี่ยคิดมากก็ทำให้เครียดได้2เรื่องอารมณ์รู้สึกคือใช้อารมณ์แรงไปตวาดหรือเก็บกดอารมณ์นะฮะ3ทำอะไรรวดเร็วเกินไปใจร้อนเนี่ยทำอะไรรีบร้อน
โอ้
หรือทำอะไรเฉยเฉยเฉยแฉะนะฮะอันนี้คือความเครียดนะฮะ2คือที่ เป็นมากสุดคือกินแล้วลงนอน
ค่ะ
กินแล้วนอนไม่ได้นะฮะ
ค่ะ
กินแล้วอย่างน้อยต้องหนึ่งสัก 4-5 ทีอย่างน้อยนะฮะค่อยนอนถ้ายิ่งกินอีกมากๆต้องสักชั่วโมง
ที่นี่2-3 ชั่วโมงอยู่ค่ะกิน
ฮะ
ค่ะ
กินแล้วที่ดีที่สุดนะคุณจะเดินสัก10 นาที15 นาที
ค่ะ
นะทำให้กรดมันไม่มันเอาออกนะฮะ
แต่มันจะเสียข้อที่เราชอบกินให้อิ่มเกินนะคะอาจารย์มันก็มีผลอยู่ใช่ไหมคะ
เดี๋ยวก็มาอธิบายให้ฟังเนี่ย
ค่ะ
นะข้อที่2คือกินแล้วนอนนะฮะแบบนอนไม่ต้องนอนแบบนั้นนะบางทีนอนดูทีวีเงี้ยอย่างเงี้ยอันนี้ก็ไม่ได้นะนอนอย่างเงี้ยก็ไม่ได้นะตัวผมจะคว่ำกันอันที่3ก็คือกินไม่เป็นเวลา
ค่ะ ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
คือกินไม่เป็นเวลาเนี่ยไอ้กรดสมมติเรากินเที่ยงประจำเนี่ยนะฮะเที่ยง 11 โมงกว่ากรดมันก็มาสัก 10% 20% เพื่อได้ย่อยอาหารนะฮะเราไม่กินสัก
ค่ะ
2-3 ชั่วโมงบ่อยๆเนี่ยนะฮะมันก็กรดขึ้นมาเรื่อยขึ้นมาเรื่อยไม่มีอะไรให้มันย่อยมันก็ขึ้นมาพูดง่าย เนี่ยพูดง่ายๆแบบเปรียบเทียบง่ายๆ 70-80% ก็ไปกรดไหลย้อนละ นั้นต้องกินเป็นเวลา นะครับ4เคี้ยวไม่ละเอียดคือยัดใส่ยัดใส่ นะฮะไอ้หูรูดของกระเพาะเนี่ยมันไม่ปิดเลยเพราะมันใส่เข้าไปเรื่อยใส่เข้าไปเรื่อยของหนักเนี่ยนะฮะนั่นหน้าอกด้วยนั่นท้องแล้วทำให้ไปล่อกรดขึ้นมาอีกนะฮะอันนี้ไม่ดีต้องเคี้ยวละเอียดเลยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
5หรือ6เนี่ยก็คือ หายใจไม่เป็น นะฮะคืออากาศลงอยู่แถวคอ หรือแถวอกบนอกล่าง มันต้องดันลงไปถึงท้องน้อยเลยนะฮะ ถึงกระเพาะพูดง่ายๆให้ท้องมันขยับด้วยมันจะได้ย่อยหรือออกกำลังกายตับไตไส้พุงนะดันกระบังลมลงไปถึงท้องน้อยท้องน้อยพองออกนะฮะ
ค่ะ
นะแล้วก็ อะไรอีกอะ
ก็แบบเหมือนหายใจเข้าลึกๆใช่ไหมคะ
ฮะลงลึกๆลงไปท้องน้อยแล้วท้องน้อยแล้วพองออกนะฮะ
มันถึงท้องน้อยมันจะได้เคลื่อนไหวลำไส้อะไร
ครับ อันที่6คือนอนไม่พอ นะนอนไม่พอก็ไม่ได้นะฮะนอนไม่พอจะไปตื่นเช้ามาขี้มูกอะไรเงี้ย
อาจารย์นอนไม่กี่ชั่วโมงนะนอนประมาณ4 ทุ่มประมาณตื่นตี 3นี่มันจะน้อยไปไหมคะแต่นอนลึกนะคะหลับลึกเลยเพราะว่าออกกำลังกายประจำนะคะ
น้อยไป เอาถ้าหลับลึกก็ไม่ต้องไปสนใจเรื่องเวลาฮะมันหลับลึกแล้วนอนตื่นขึ้นมาแจ่มใสหรือสดชื่นเนี่ยก็โอเค
ค่ะค่ะ
นะฮะ เพราะนั้นก็ตรวจดูว่ามีอาการตรงไหนนะฮะตอนนี้ถ้าไปกรดไหลย้อนชั่วคราวนะฮะก็คือกินอาหารสัก5 มื้อ นะครับกินมื้อเบาๆนะเช่นมื้อเช้านี่สำคัญมาก
นี่เป็นคน กินเร็วนะคะเคี้ยวไม่ละเอียดเท่าไหร่
อันต้องเคี้ยวละเอียดเลย
ค่ะจะรู้
ถ้าเคี้ยวละเอียดพยายาม
พยายามแก้ไขอยู่ค่ะ
ข้าวหนึ่งคำนะฮะ ฝรั่งเขาวิจัยว่า กินเป็นจะต้องเคี้ยวประมาณ30 ครั้ง
โอ้
นะแต่ไม่ต้องไปนั่งนับนะฮะเอาแค่เคี้ยวละเอียดเลยเคี้ยวละเอียดมากๆยิ่งอายุมากกับเพาะมันเริ่มอ่อนแอนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ใช่
เคี้ยวละเอียดไม่ได้ แล้วกินสัก5 มื้อนะครับมื้อเบาๆมื้อที่สำคัญมากคือมื้อเช้า
ค่ะ
นะฮะพอกินมื้อเช้าเสร็จปุ๊บสมมติเรากินมื้อเที่ยงนะฮะมื้อเช้าสมมติเรากิน8 โมงหรือ9 โมงแล้ว10 โมงครึ่งหรือ10 โมงเศษๆเนี่ยก็กินอีกมื้อหนึ่งมื้อเบาๆนะฮะอย่ากินพวก อันหนึ่งที่เขาเจ็ดนะคืออย่ากินพวก อาหารที่เป็นกรดเยอะๆเช่นพวกกรด พวกไขมันเนี่ยที่พวกไขมันทรานส์เช่นปาท่องโก๋อะไรเงี้ยนะฮะของทอดทั้งหลายอันนี้
ค่ะ ก็พยายามหลีกเลี่ยงอยู่ค่ะไม่
อะไรนะฮะ
ค่ะ
นะเพราะนั้นกินมื้อเบาๆมื้อสามก็คือมื้อเที่ยงนะฮะเพราะนั้นก่อนที่กรดจะขึ้นมามันก็ ต้องย่อยก่อนแหละ พอมื้อที่สี่คือประมาณ2 โมงครึ่งหรือ2-3 โมงนะฮะ มื้อที่ สี่หรือห้าเนี่ยก็มื้อเย็น นะครับแล้วก่อนนอนสักชั่วโมง2 ชั่วโมงก็กินเล็กๆน้อยๆผลไม้สักลูกหนึ่งนะหรือตอนเย็นกินสลัดหรือกินสลับกันนะฮะ
ค่ะ
กินผลไม้กินสลัดผักพวกเนี้ยพวกสลัดนี่เป็นด่าง จำไว้ร่างกายเราจะมีด่างเยอะกว่ากรด เพราะฉะนั้นถ้ากรดเยอะกว่าด่างก็เป็นกรดไหลย้อนได้ นะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นอันที่สำคัญคือ ที่จะต้องกินให้เป็นเวลาแล้วกิน มื้อเบาๆคือไม่กินจุบจิบนะฮะ มื้อเบาๆคือไม่อิ่มมากๆ
ค่ะ
อิ่มมากๆแต่มันเป็นลอกกรดเรื่อย
ค่ะ
นะฮะแล้วช่วยชั่วคราวกินในพวกขมิ้นของอภัยภูเบศร เนี่ยสีเหลืองๆเนี่ยฮะเนี่ยเมื่อก่อนโบราณเขาฉลาดนะไอ้พวกยาของหมอเนี่ย
ค่ะ
จะแพง แล้วก็ไม่มีความจำเป็นกินแล้วมันติดต่อชีวิตเนี่ยคือไม่มีวันหาย
กินมันอันตรายเลยไหมคะอาจารย์
มันก็ไม่มีอันตรายแต่ยาอะไรทุกอย่างมันอันตรายทั้งนั้นนะฮะถ้ากินนานไปเพราะแม้แต่กรดไหลย้อนนะฮะกินยาแล้วแต่ของยาปัจจุบันนะฮะ
ค่ะ
มันอยู่ได้ไม่ถึง 3 เดือนนะฮะ มันก็สู้ไม่ไหวอีกถ้าปรับตามไม่แก้ต้นเหตุคือนิสัยที่ไม่เหมาะสม นะครับ เพราะนั้นพอเจอหมอหมอก็จะปรับยาหรือเปลี่ยนยา
ค่ะ
นะแม้แต่ยาตัวนี้ดีสุดนะฮะพอ3 เดือนถ้าเราไม่กลับปรับเปลี่ยนพฤติกรรม มันก็เป็นขึ้นมาอีก ก็ไม่เคยหยุดไม่เคยจบเลยฮะไม่เคยแปลว่าหายแต่ถ้าปรับหายก็คือปรับที่พฤติกรรม อย่าทำอะไรรวดเร็วไปอย่าอารมณ์ร้อนนะอย่าคิดอะไรมากนะครับทำใจสบายๆชีวิตอายุ60แล้ว
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
มีอะไรถามอย่างอื่นไหมฮะ
ค่ะเห็น
ผมอาจจะสอนหัวเราะอีกประมาณเดือนมีนา
ฟังอาจารย์ ทุกวัน อังคารกับวันพุธตลอดก็ยังแนะนำให้เพื่อนๆดูรายการบอกดีมากเลยอาจารย์
ครับผม
ค่ะ
แล้วมีโอกาสเข้าไอ้เรื่อง
วันนี้รอดูว่าทำไมอาจารย์ยังไม่เห็นมาเลยเวลาอยู่เลยก็เปิดทิ้งไว้อยู่
เมื่อกี้นี่อยู่ที่ไหนฮะ
อยู่ต่างจังหวัดนะคะ
มีความสุขมากเลยฮะ ผมไปอยู่เมื่อ
ค่ะ
วันเสาร์อาทิตย์ที่ไปอยู่ วันอาทิตย์วันจันทร์นะฮะไปต่างจังหวัดโอ้โหสบายมากเลย มากรุงเทพนี่เหลือเชื่อจริงฮะ เฉพาะวันนี้ โอ้โห
รถติดมากนะฮะ
หนักมากหนักมาก นะทำใจสบายๆแล้ว โทรเข้ามาคุยได้ฮะว่าดี